สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญชนิดหนึ่งบาทรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญปั๊มไม่ติดบางส่วน มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชม เกี่ยวกับความ ผิดปกติ เกี่ยวกับ จุดที่ ปั๊มไม่ติด นะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้อง ให้ข้อมูลท่านผู้ชม เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญอย่างนี้ก่อนว่า คือการ ดูเหรียญหรือว่า ดูคลิป แต่ละคลิป นะครับ ไม่มีใครอยากเชื่อ ก็ดราม่ากันว่า อย่างง้นอย่างนี้นะครับ แต่ ถ้า ท่านผู้ชม ได้สัมผัสจริง กับเหรียญที่เกิดขึ้นจริง ท่านผู้ชมจะรู้จะเข้าใจ นะครับ การดูนะครับไม่มีใครเชื่อหรอก เพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสเป็นประจำ มันไม่ได้สัมผัสกับเหรียญทุกวัน นะครับ อันนี้ ก็ต้อง ชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้ได้เข้าใจว่าคือช่องสมาคม ชาแนล เนี่ย ถ้าเหรียญไม่ผิดปกติจริง ไม่ เกิดขึ้นจากการผลิตจริงไม่แปลกจริง ทางช่องของเราก็จะไม่นำมา ทำคลิป นะครับ ไม่นำมาออกอากาศ การที่ลง YouTube มันก็ได้ เห็นกันทั่ว นะครับ ดังนั้นถ้าไม่จริง ก็อาจจะมี ความเข้าใจคลาดเคลื่อน เกิดดราม่าขึ้น ทำให้ เกิด ความเสียหายต่อ ผู้ดำเนินรายการได้ นะครับ ดังนั้นช่องนี้ถึงยืนยันว่าถ้าไม่แปลกจริง ไม่ ไม่แปลกจริงไม่มา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ เหรียญนี้ก็สี่เหรียญนี้ก็เคยเคยไลฟ์สด นะครับก็ไลฟ์สดไป ในวันนี้แหละ ก่อนที่จะมารีวิวนี่แหละไลฟ์สดไปแล้ว แล้วก็ได้ลง YouTube ไปแล้ว นะครับ ก็ท่านผู้ชม ก็ ไปดูได้นะครับเข้าไปดูได้ นะครับแต่ที่มาไลฟ์สด ก็จะมา รีวิว นะครับ คลิปวิดีโอ ลงไปใน YouTube อีก ในรูปแบบที่สอง นะครับ อีกรูปแบบหนึ่ง ก็ไปดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้า ด้านหลัง ก็จะเป็น เหรียญที่ปั๊มไม่ติดบางส่วน ใต้ ตัวหนังสือคำว่าประเทศไทย ก็จะมี ตัวหนังสือพศ แล้วก็ตัวเลข สองพันห้าร้อย เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เลย เป็นปีพศสอง พันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเหรียญนี้ นะครับ ปั๊มไม่ติดบางส่วนก็คือสอสลากับเลขสอง นะครับ สอสลากับเลขสองไม่ต้องใช้ตัวช่วยเลยนะครับดูได้ สอสลากับเลขสอง นะครับเลข เลขสองจะไม่ติด นะครับเหรียญนี้จะ พอเห็นอยู่นะครับสำหรับสอสลา เลขห้าจะมีอยู่สามตัว นี่คือ เหรียญ ปั๊มไม่ติด บางส่วน นะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดเลย เหมือนเหมือนกันหมด ทั้งสี่เหรียญ นะครับเหมือนกันหมดทั้งสี่เหรียญ ก็ ถ้า ใครเจอนะครับ จะเข้าใจ นะครับถ้าใครเจอจะเข้าใจ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบที่ ทางแบบแบบแบบที่ มีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อนะครับ เมื่อก่อนนะครับไม่ใช่ปัจจุบัน ก็แบบที่ไม่มีเลขสอง มีพอพานมีสอสลา ไม่มีเลขสอง มีเลขห้าสามตัว แบบนั้นมีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อนานมาแล้ว ปัจจุบันนี้ ไม่ทราบว่าเขายังรับซื้ออยู่หรือเปล่า นะครับ มีคน ไม่เชื่อมีคนสงสัย ว่า เป็นเหรียญ ที่ มีมนุษย์ทำ หรือว่า นำอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งมาเจีย นะครับ เราก็เลยจะพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ให้ดูจะๆเลย นะครับ เนี่ย ปั๊มไม่ติดบางส่วนนะครับ แล้วก็ชั่ง นี่คือน้ำหนัก เหรียญหนึ่งบาท นะครับ เหรียญนี้ หนึ่งบาทเหมือนกันคนละปีพศ เหรียญนี้ปั๊ม ติดทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง ปั๊มติดทั้งหมด แล้วก็มาชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกับเหรียญปั๊มไม่ติดบางส่วน นะครับเท่ากันนะครับเท่ากัน นะครับนี่ก็คือข้อมูล เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ารุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ ปั๊มไม่ติดบางส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สอง นะครับเป็นเหรียญที่สอง ปั๊มไม่ติดบางส่วนเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เหมือนกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สาม นะครับเหรียญที่สาม ปั๊มไม่ติดบางส่วน เหมือนกัน นะครับ ที่นำมาชั่ง ก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดู ชัดๆว่า ไม่ใช่ เหรียญโดนเจีย ถ้าเหรียญโดนเจียน้ำหนักจะไม่ถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับมาเหรียญสุดท้าย ปั๊มไม่ติดบางส่วน นะครับ ปั๊มไม่ติดบางส่วน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ น้ำหนักจะเท่ากันหมดทั้งสี่เหรียญ นะครับ จะปั๊มอาจจะเท่ากันทั้งสี่เหรียญนะครับ เครื่องชั่งก็อาจจะไม่แน่นอน เป็นช่วงนะครับ นี่ก็คือ เหรียญที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้าปั๊มไม่ติดบางส่วน นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ